สวัสดีครับ Touring Biker ทุกท่านนะครับ โดมนะครับจาก Touring Edition TV Show นะครับ วันนี้นะครับเราจะขอต่อยอดจากนะครับเทปที่แล้วนะครับในการพูดถึงเรื่องของ ข้อมูลเบื้องต้นในการเลือกในกล่องท้ายนั่นเองนะครับ ที่ร้านเรานะครับมีกล่องท้ายให้เลือกกัน3แบรนด์ด้วยกันนะครับหลักๆโดยเฉพาะวันนี้นะครับเราก็เลยจะขอนำเสนอแบรนด์แรกนะครับที่ เรามีความภูมิใจที่จะนำเสนอนะครับในส่วนของยี่ห้อแรกนะครับที่จะนำเสนอยี่ห้อ Shad นะครับ SHAD นะครับหลักการง่ายๆครับอย่างที่หลายท่านมีคำถามนะครับว่าถ้าต้องเลือกกล่องท้ายที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะครับ2ใบแบบเต็มใบนะครับจะต้องเลือกกล่องท้ายขนาดไหนขอแนะนำนะครับว่าขอให้เลือกกล่องท้ายที่มีความจุ 45 ลิตรขึ้นไป นะครับสามารถใส่2ใบได้เลยนะครับ มาดูใกล้ๆครับนะครับยกตัวอย่างเช่นการดูกล่องท้ายนะครับ SS40 เป็นรหัสของยี่ห้อแชทนะครับ40 ตัวนี้ในความหมายก็คือ40 คาโก้40 ลิตรนะครับความจุของเขาคือ40 ลิตรนะครับมิใช่การสามารถที่จะไปใส่ของหนักได้40 กิโลเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ ยี่ห้อแชทนะครับเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศสเปนนะครับผมเป็นแบรนด์จากประเทศสเปน มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 26 ลิตรนะครับราคา 2,000 ต้นๆ 29 ลิตรนะครับ33 ลิตร 39 40 และ 45 ลิตรนะครับที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบ แล้วก็ รุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ Shad SS48 นะครับซึ่งมีเฉดสีมีให้เลือก ลวดลายนะครับและก็สี ให้เลือกค่อนข้างที่จะมากมายยี่ห้อแชทเป็นยี่ห้อที่ ขายกล่องพร้อมถาดนะครับถาดล็อกอย่างที่เราแนะนำไปเมื่อเทปที่แล้วนะครับขายกล่องพร้อมถาดมาให้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องการก็คือ rack เพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับผมส่วน option เสริมของยี่ห้อแชทก็คือเบาะพิงนะครับเบาะพิงก็จะเป็นเบาะพิงต้องเป็นเบาะพิงที่ตรงรุ่นของกล่องรุ่นนั้นๆของยี่ห้อเขานะครับและจะต้องเป็นของยี่ห้อนี้ด้วยเท่านั้นนะครับจึงจะใส่กันได้การติดตั้งเบาะพิงนะครับ จะต้องติดตั้งโดยการเจาะกล่องเท่านั้นนะครับจึงจะมั่นคงและแข็งแรงนะครับนี่นะ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าในชุดของ เบาะพิงติดกล่องเนี่ยจะมีซีลกันน้ำแล้วก็มีน็อตมาให้พร้อมเลยในชุดของเขานะครับผม